แบบฝึกอ่านออกเสียงพยัญชนะไทย สี่สิบสี่ ตัว ฝึกอ่านออกเสียง กอไก่ กอ กอ กอไก่ ขอไข่ ขอ ขอ ขอไข่ ขอขวด ขอ ขอ ขอขวด คอควาย คอ คอ คอควาย คอคน คอ คอ คอคน คอระฆัง คอ คอ คอระฆัง งองู งอ งอ งองู จอจาน จอ จอ จอจาน ฉอฉิ่ง ฉอ ฉอ ฉอฉิ่ง ชอช้าง ชอ ชอ ชอช้าง ซอโซ่ ซอ ซอ ซอโซ่ ชอเชอ ชอ ชอ ชอเชอ ยอหญิง ยอ ยอ ยอหญิง ดอชฎา ดอ ดอ ดอชฎา ตอปะตัก ตอ ตอ ตอปะตัก ถอฐาน ถอ ถอ ถอฐาน ทอนางมณโฑ ทอ ทอ ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอ ทอ ทอผู้เฒ่า นอเณร นอ นอ นอเณร ดอเด็ก ดอ ดอ ดอเด็ก ตอเต่า ตอ ตอ ตอเต่า ถอถุง ถอ ถอ ถอถุง ทอทหาร ทอ ทอ ทอทหาร ธอธง ทอ ทอ ธอธง นอหนู นอ นอ นอหนู บอใบไม้ บอ บอ บอใบไม้ ปอปลา ปอ ปอ ปอปลา ผอผึ้ง ผอ ผอ ผอผึ้ง ฝอฝา ฝอ ฝอ ฝอฝา พอพาน พอ พอ พอพาน ฟอฟัน ฟอ ฟอ ฟอฟัน พอสำเภา พอ พอ พอสำเภา มอม้า มอ มอ มอม้า ยอยักษ์ ยอ ยอ ยอยักษ์ รอเรือ รอ รอ รอเรือ ลอลิง ลอ ลอ ลอลิง วอแหวน วอ วอ วอแหวน สอศาลา สอ สอ สอศาลา สอฤาษี สอ สอ สอฤาษี สอเสือ สอ สอ สอเสือ หอหีบ หอ หอ หอหีบ ลอจุฬา ลอ ลอ ลอจุฬา ออ่าง อ อ ออ่าง ฮอนกฮูก ฮอ ฮอ ฮอนกฮูก เก่งมากครับ